ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ 20 เนาะ 20 กันยา เบิ่งฝนฟ้าของวันที่ 20 เนาะ อากาศเนาะ ก็ยังอยู่ประมาณนี้นะคะเนาะ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แต่ก็ลงเม็ดพอปล่อยๆ นี่แหละ แต่เขาก็บ่มีลมนะคะเนาะ <coughs> ให้มาเบิ่งอากาศมื้อนี้ เบิ่งว่ามื้ออื่น มื้อนี้สิผ่านวันที่ 20 ไปได้ขนาดใดนะคะ อากาศ พายุก็ผ่านไปแล้ว ไปอย่างแบบเรียบง่าย มื้อวันที่ 18 เนาะค่ะ ป้าโต้งก็ห่วงพืชผักโรงเรือนนะคะเนาะ อันนี้ป้าโต้งสิพามาเบิ่งบักเขือ บักเขือเปราะนะคะ บักเขือเปราะก็เอิ้นบักเขือตอแหล กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นดอกนะคะ เห็นบ่ บ่คะ นี่ เขาบ่มีใบนะคะเนาะ เขาบ่มีใบเพราะว่า มีคนมาอยู่นี่ มีคนมาเป็นเจ้าของอยู่นี่ มานอนอยู่นี่ กินอยู่นี่ ขี้อยู่นี่พร้อม พี่น้อง เบิ่งก้อนขี้เพิ่นติล่ะ เพิ่นก้อนบักใหญ่นี่หุ่นน่ะ เบิ่ง พุ้นล่ะ ลงหลายมื้อแล้ว มาอยู่หลายมื้อแล้ว <coughs> เนาะ ป้าก็บ่รู้สิจับเขาไปไสดี เอายามาไล่เนาะ เอายามาไล่ก็บ่ย้านแหมพี่น้อง บ่ตื่นแหม ป้าสิใส่เมทาไลเซียมเนาะ สิเป็นสารเค บ่แม่นสารเคมีเด้ เป็นสารในชีวพันธุ์เนาะ สารชีวพันธุ์ที่เขากำจัดพวกแมลง พวกหนอนแมลงนี่ค่ะ ที่ได้มาจากกรมการเกษตรเพิ่นค่ะ มาขยาย ป้าสิใส่อยู่ตัวนี้แหละอยู่ในสวน มันก็โอเคอยู่ ไล่ได้อยู่ กับหนอนตัวน้อยๆ แน่ๆ กับบีทีเนาะ บีทีนี่ก็ใส่หนอน แต่ว่าป้ายังบ่ทันได้เอามาไล่เพิ่นเนาะ นี่สิให้มาเบิ่งเจ้าของเพิ่น เพิ่นมาอยู่นี่หลายมื้อแล้ว ต้นบักเขือป้าก็เลยสิบ่มีใบเนาะ พี่น้อง เห็นบ่ เห็นเพิ่นบ่ นี่ ตัวบักใหญ่เลยเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เขียวลืมๆ อยู่ บ่ได้ย้านหยังเด้อดูนี่ มาแหนมาขี้มากินอยู่นี่ล่ะ กินอยู่นี่นอนอยู่นี่เลยพุ้นน่ะ เออ พุ้นละ ใบบักเขือเบิดพุ้นละค่ะ เขาจังจะไป คักขนาดว่ะ บ่ได้มีตัวเดียวได้ มื้อนั้นป้ามาเบิ่งสี่ตัวพุ้นละ มื้อนี้บ่เห็นว่ะ มื้อนี้มีสองตัว พุ้นตัวหนึ่งเขียวลืมๆ อยู่พุ้นน่ะ พุ้นปานรถอันนั้น